สวัสดีตอนเช้าสบายดีตอนเช้าทุกคนไปทำงานเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้สายอีกแล้ว อากาศเย็นๆเนาะนอนตื่นสวยโอ้ อากาศเย็นๆนอนตื่นสวยนะคะเดินไปรับลมเย็นๆเนาะ อืม อะไรเนี่ย สายๆนะนะ โอ้ไม่เป็นไร ไปทุกคน เสร็จแล้ว ไปเก็บเสร็จแล้วไปกันค่ะอุ๊ ทางนอกก็สิประมาณนี้ นกก็ฮ้องอยู่ ได้ยินไหมทุกคน นกร้อง ลมเย็นๆเนาะแดดว่าจะว่าร้อนก็ไม่ร้อนสิว่าฮ้อนก็บ่ฮ้อนเนาะ เฮ้อ ร่มรื่นได้ซอยนุชนี่ทุกคน ร่มรื่นมากเลย นี่ร้านพ่อน้องน้ำหนุนนะ ขายส้มตำนะ อากาศร่มรื่นมากเลยน่านอนเนาะทุกคน อยากไปเที่ยวเด้ ตั้งแต่นุชมาอยู่นี่ไม่ได้ไปเที่ยวเสร็จเลย น่าไปเที่ยวเนาะทุกคนอากาศเย็นๆอากาศดี มันหน้าหนาวแล้วค่ะนะไปเที่ยวก็คือซิม่วนเนาะ อยากไปจังเลย ไปสูดอากาศธรรมชาติ อยากกลับบ้านก็อยากกลับ ติดอยู่อย่างเดียวทุกคน <laughs> กระตังไม่เยอะ หัวฟูเลยนะนุชเนี่ย ดีแค่มีคิ้วแล้ว โอ้แต่ทุกคน อากาศดีจังเลย <gasps> อากาศดีมาก หัวก็จีฟูๆแบบนี้นะทุกคนตอนเช้านะ <laughs> ตอนเช้ารีบนะ ตาก็จะบวมๆนิดนึง กินมาม่าวันไหนตาก็จะบวมเมื่อนั้นนะ เออชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย อยากไปเที่ยวเนาะ อยากไปเที่ยวจังเลย ต้นคริสต์มาสมาตั้งแล้วนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลานู่นเลย เดี๋ยววันนี้สิพาไปเบิ่งต้นคริสต์มาสอยู่ฮ้านทุกคน ต้นใหญ่มาก แล้วก็สูง สูงประมาณตึกสี่ชั้นนะทุกคน ก็มีอะไร เออเขาเอิ้นหยัง ตั้งประจำทุกปี ตั้งกันประจำทุกปีจะตรงที่หน้าฮ้านนู้นพอดีแหละ ปีนี้เขาจะแต่งสไตล์ใดเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ปีนี้น่าสิคึกคืนนะ เพราะว่า สามปีที่ผ่านมามันบ่มีหยังเนาะ เราก็ตั้งธรรมดา แล้วก็บ่ค่อยมีงานอิหยังแบบนี้นะ ปีนี้น่าจะคึกคืนเนาะ โอเค เดี๋ยวนุชเดินไปทำงานก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันมื้อแลง บ๊ายบาย ดีตอนเย็นทุกคนก็เป็นเวลาที่เรากำลังจะเลิกงานแล้ว เย้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาเบิ่งมันนี่สิว่าสิกินอาหารญี่ปุ่นให้มันเข้ากับบรรยากาศสักหน่อยเนาะ กำลังเก็บร้านแล้วตอนนี้นุชมาทำธุระนะทุกคนกำลังเดินกลับร้าน เดี๋ยวเดินกลับไปก็น่าจะเสร็จพอดีแล้วก็กลับบ้านกันนะทุกคนวันนี้ ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งมื้อเนาะรวดเร็วมากๆ <laughs> แล้วก็นี่ทุกคนต้นคริสต์มาสเสร็จแล้ว ใหญ่มาก สูงเท่ากับตึกสี่ชั้น เท่ากับตึกสี่ชั้น ข้างล่างก็จะมีข้างล่างก็จะมีบูธขายของนะทุกคนเป็นของฝากเป็นสร้อยเป็นแหวนอย่างประมาณนี้นะลูกค้าก็สิมาถ่ายรูปแต่ว่านุชเห็นจนชินแล้วนะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว เห็นมาทุกปีทุกปีนะทุกคนก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย แต่มันสูงมากเลยนะดูมีดาวอยู่ข้างบนใครผู้ใดสิมาถ่ายรูปก็มาได้เนาะไปหมดความตื่นเต้นแล้วอยู่มานานทุกคนนี่ก็คือออกก่อนสี่ทุ่มนะทุกคนนุชไปห้องน้ำมาเพื่อนกลับหมดแล้วผู้หญิงกลับหมดแล้วนะเหลือแต่ผู้ชายเขารอทำอะไรก็ไม่รู้รอคนทิ้งขยะมาเนาะเออวันนี้เดินกลับคนเดียวชิวๆเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วทุกคนไปกลับบ้านกันคนเดียวแบบชิวๆ โอ้ยลมเย็นๆเนาะตอนกลางคืนถ้าเลิกประมาณสี่ทุ่มรถก็สิหลายแบบนี้ทุกมื้อเลยทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่ามันกำลังห้านาทีสี่ทุ่มเนาะก็จะมืดๆหน่อยวันนั้นไม่เห็นไม่เห็นอันนั้นทุกคนอย่างนั้นก็ยังกบกินเดือนจันทร์อะไรจันทร์ทะลุเอ้ยว่าบ่เป็นมันแล้วกันเนาะแต่วันนี้เห็นนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมือลอยกระทงกันนุชแงนหาบ่เห็นเลยบ่เห็นจักดีเลยมื้อนั้นนะแต่วันนี้ทำไมแปลกมีดาวด้วยมีดาวสองดวงแล้วก็มีพระจันทร์ด้วยปกติไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าอยู่บ้านนุชอยู่ลาวเนี่ยโอ้เห็นหมดเลยทุกคนสว่างจ้าแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยปากก็จะซิดนะ <laughs> ไม่ทานอย่างเลยสิวก็ขึ้นแพ้แมนเป็นเบลอเลยแพ้แมนนั้นทุกคนเออวันนี้คนยังบ่ย่างมาเลยเนาะน่าสิยังบ่สี่ทุ่มเนาะพนักงานห้างยังบ่ทันเลิกเราก็เดินกลับบ้านกันเออเราเราอะไรคนเดียวเนี่ยตัวเองนี่เดินกลับเดินกลับคนเดียววันนี้ คนทางกลับบ้านนุชอาหารก็จะมีขายอยู่แค่นี้หน้าเซเว่นเนาะ สองสามร้านนอกนั้นก็บ่มีละ เพราะว่ามันเป็นถนนโล่งนะแถวนี้มันบ่มีร้านแบบ ร้านเป็นตึกอีหยังนะ บ่มีเลยแถวนี้จะเป็นถนนแบบ ถนนใหญ่นะมันก็จะเป็นโรงพยาบาลนะทุกคนโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เซเว่นสักหน่อยนะทุกคน ซื้อข้าวโพดด้วย อันนี้ดีกว่า เรือของเรา กลับบ้านกัน
ที่อยู่ก็มีความสุข
วันนี้ไม่เจอใครเลยทุกคน หรือเป็นเพราะว่ามันยังไม่ดึกเนาะ มันจะสี่ทุ่ม ห้านาที ไม่เจอใครเลย อันนั้นใครอ๋อน่าจะเป็น ใครก็ไม่รู้ รีบเดินดีกว่าทุกคนเดินคนเดียววันนี้ ไม่มีใครเลยสงสัยเราเลิกเร็ว <laughs> ปกติหาสิเลิกช้าเทนสิเลิกช้าก็โมงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะช่วงนี้ลูกค้าบ่มีเงียบมาก ช่วงนี้บ่มีลูกค้าน่าจะเป็นช่วงแบบเขาเจ้าอัน เก็บเงินเนาะเก็บเงินช่วงปีใหม่อะทุกคน มืดๆหน่อยเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ เก็บเงินเที่ยวปีใหม่เนาะเพราะว่าปีนี้เขาเปิดประเทศอย่างเต็มตัวบ่มีโควิดแล้วทุกคนก็เก็บเงินเก็บทองเมื่อบ้านเมื่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เมื่อต่างจังหวัดไปเที่ยวเนาะ ก็เลยเงียบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละทุกคนเงียบมานะ <sighs> วันนี้เดินทางกลับบ้านถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะทุกคน วันวันเมื่อก่อนทันข้ามถนนโอ้ทุกคนอันตรายมากเลย คือนุชทันข้าม มากับหมู่เนาะแล้วรถมันเร่งไวเลิกตอนที่พร้อมห้างเลิกอะนะ อีกคนข้ามไปก่อนเนาะคนคนที่อยู่หน้านุชอะเขาจะย่างไป ก่อนนุชก็คิดว่าเขาจะไปละนุชก็เลยไป แล้วทีนี้รถมันเร่งมาเร่งมานุชไปอยู่เครื่องกลางแล้วอ้าวหันกลับมาเขายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเขาไม่ได้ข้ามมากับเรา รถก็เร่งมาเร่งมาเขาไม่ชะลอให้เลยนะทุกคน บ่ชะลอให้เลยนุชก็ฟ้าวแล่นตกใจมากทุกคน เพิ่นบอกว่าเวลาข้ามถนนต้องระมัดระวังอย่าไปห่วงไผหรือว่าอย่าไปจับมือกันเนาะเวลาข้ามถนนนั่นนะ ให้เขาเอิ้นหยังนะ ให้อัน ให้ข้ามไวๆให้ตั้งใจข้ามเวลาข้ามถนนเท่านั้นเนาะ น่าจะแม่น แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนอันตรายนะสำหรับเรื่องรถเรื่องรานะคือรถอะ สุดก่อนกะกลับกลับรถแบบต่อหน้านุชเลยนะ กลับรถแบบ มายืนตรงหน้าเราเลยนะ แบบเขายืนอยู่แบบนี้นะย่างไปแบบนั้นทั้งๆที่มันบ่แม่นบ่อนกลับรถเนาะเขาเจ้าก็กลับมาตรงหน้าเลยโอ้นู่นหัวใจสิวายย้าน อันตรายขนาดเดินทางแค่ใกล้ๆก็ยังอันตรายเนาะบ่ได้ไปไกลนี่เดินทางไปแค่นี้ย่างไปสองกิโลถ้าบ่ได้ไกลเลยแล้วตอนเช้ามันก็บ่ค่อยมีรถดอกทุกคนแต่ว่าตอนกลางคืนน่ะก็ถ้าเลิกตอนพร้อมห้างก็สิมีแด่แต่ถ้าบ่ได้พร้อมก็สิบ่ค่อยมีปานใดตอนเช้ารถส่งของมันสิหลายเนาะรถเข้ารถออกมาเซ็นทรัลหั้นน่ะเฮ้ลมเย็นๆทุกคน อากาศเย็นปกติเดือนนี้มันสิหนาวแล้วเนาะแต่ก่อนนะหมายถึงว่า ปีผ่านๆมาแต่ปีนี้บ่มีเลยบ่แม่นปีที่ผ่านๆมาปีที่ปีก่อนก็บ่หนาวปีนี้ก็บ่หนาวปีก่อนพู้นน่ะสิหนาวแต่ว่าปีนี้บ่หนาวเลยออกจะร้อนซะด้วยซ้ำเนาะบ่หนาวไปถ้าหนาวเท่าใดก็สิเป็นหวัดกันหมดฮ้านแต่ว่าปีนี้บ่หนาวทุกคนร้อนๆเนาะลมแต่ว่าบ่หนาวถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะทุกคนไป